แล้วก็น้องตองกับน้องพลอยค่ะ
สอง มิถุนายน สองห้าหกแปด
น้องเมย์ไปแล้วสองร้อยโอเคค่ะพี่คิตตี้ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ จะทำอะไรให้น้องนะจะทำให้ แม่ย่าหน้าไม่ค่อยบูดแล้วใช่เดี๋ยวนี้อารมณ์ดีแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วตอนเนี้ย ใจดีแล้ว ไหนพี่ผมหน้าดุจังครับ พี่ผมหน้าเป็นอย่างนั้นเองนะทุกคนจริงๆแล้วเขาใจดีมากนะ คล้ายๆใช่ พี่ผมก็ไม่ค่อยยิ้มนะทุกคน แต่จริงๆแล้วเป็นคนเฮฮามากเลยถ้ารู้จักนายจริงๆ พี่บุ๋มแชร์แล้วโทษนะเนาะแชร์แล้วโทษทุกสองให้หน่อย
จบรอบลงไปด้วยแล้วกันครับผมกับรอบปฐมฤกษ์รอบแรกๆกันด้วยนะครับผมสนุกสนานกันเนาะนะครับผมด้านล่างสำหรับพี่ๆที่อยู่ด้านล่างนะครับยังไม่ได้ขึ้นมาร่วมสนุกก็กราบเรียนเชิญกันเลยร่วมสนุกกันได้ด้านบนเวทีกันเลยครับผมอยากให้สนุกทุกท่านกันเลยวันนี้นะครับ
แชร์อะไรให้หน่อยทุกสองอ่ะ เป็นพี่หน่อยอ่ะเอาเอาเพจเอาเพจแชร์ คุยกับน้องนิ่งค่ะ ใคร ให้กูคุย สวัสดีค่ะทุกคน
ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด
เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองต้องว่า
สิบ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด
รับรางวัลหน่อยจ้า
สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด
วันนี้ต้นหลิวไม่ได้มา
เนี่ยผู้นำแท็กซี่ พี่สิงห์เหลิม
ถนนก็ยังมีว่าง
เนี่ยสองคนเนี่ย ผมเชื่อใจได้ว่าเป็นแท็กซี่ตัวจริง
ด้วย
ช่วงนี้ยินดีต้อนรับชาวนาด้วยแล้วกันนะครับชาวนาการตรวจชา ของคุยยกมาตุกคุยยกมาแล้วนะพี่